เกมนี้คือพี่ไม่ค่อยเกลือหรอกยาวๆนะพีหน้านะฮะตัวนี้แหละ3ดาว2ดาวมันง่ายขอ3ดาว นั่นแหละมาตัวนี้แหละยังไงโอ้โหเบิ้มจัด
มันจ้าซะเหลือเกิน
สำหรับน้องๆพี่ๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมที่ไว้ใจได้แล้วก็ราคาถูกเนี่ยก็ต้องร้านนี้เลยทุกคน Junebiko Shop นะฮะร้านเติมเกมที่ไว้ใจได้แล้วก็นี่คนไหนที่มองหาแพ็กเกจเกม Blue Archive อยู่เนี่ยก็นี่เลยนะครับผมบอกเลยว่าร้านนี้ถูกมากคนไหนที่สนใจก็แนะนำคลิกใต้ลิงก์ข้างล่างเลยนะฮะ ทำไมเสียงมันดังจังวะเนี่ย <laughs> เอาละครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Blue Archive กันอีกเช่นเคยนะฮะซึ่งในวันนี้เลยทางตัวเกมเขาก็มีเพิ่มอัปเดตใหม่เข้ามาเป็น2ตัวละครใหม่นะครับอย่างน้องมิโดริกับน้องโมโมอินะฮะก็คือเป็น2แฝดที่เขาเรียกกันว่า2แฝดนะก็คือน้องคนนี้แหละนะฮะทำไมถึงเรียกว่า2แฝดนะครับเพราะว่า skill ของแต่ละตัวเนี่ยมัน combo กันได้นะฮะคือ skill ตัวนี้ถ้ามีน้องตัวนี้อยู่ในทีมจะเพิ่มเอฟเฟกต์พิเศษติดพิษติดเผาไหม้นะครับก็จะ combo กันได้วันนี้เลยเดี๋ยวพี่จะมาเปิดกาชาหาตัวน้องกันทุกคนเกมนี้คือพี่ไม่ค่อยเกลือหรอกนะครับนอกจากว่าเป็นตัว PP คือยังไม่มี <laughs> แต่ว่าตัวละครอื่นเนี่ยคือไม่เกลือนะฮะตัวละครใหม่ไม่เกลือมาดูกันว่าวันนี้จารหมีจะเกลือกับตู้ใหม่หรือเปล่าแต่คงไม่เกลือหรอกเนาะทุกคนใช่ไหม คงไม่เกลือหรอกนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันก่อนนะฮะว่าไหนหน้าตาเป็นยังไงนี่เลยนะครับทุกคนตัวใหม่2ตัวนะฮะมิโดริกับโมโมอินะครับก็เป็น2พี่น้องเป็นแฝดนี่เลยนะฮะตัวของมิโดริเนี่ยเป็นตัวละครสายประเภทอยู่ข้างหลังนะฮะก็คือเป็นสายแบบ sniper กึ่ง sniper กลนะแล้วก็เป็นประเภทเจาะเกราะด้วยคือเอาไว้ตี raid boss กลมๆได้อะชื่ออะไรก็ไม่รู้นะฮะ ตัวของน้องตัวนี้นะฮะจะมี skill พื้นฐานก็คือ skill heal นะครับคือ heal เป้าเดี่ยวที่มีเลือดต่ำที่สุดแล้วก็ เป็นสายแบบกึ่ง damage กึ่ง sup อะนะตัวเนี้ยคือตีไปมี skill โจมตีนะครับแล้วก็ถ้ามีโมโมอิอยู่ในทีมเนี่ย จะมี skill เพิ่มเข้ามาก็คือสถานะพิษนะฮะต่อเนื่องด้วยแล้วก็ skill passive เนี่ยก็เพิ่มค่า critical นะฮะแล้วก็ passive อีกอันหนึ่งก็คือเพิ่มความเร็วแล้วก็ถ้ามีโมโมอิอยู่ในทีมเนี่ยจะเพิ่มความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับจากเดิมนะก็เป็นตัวที่แบบ มันต้องอยู่คู่กันอะคือตัวนี้ได้มาอีกตัวหนึ่งไม่ได้มันก็แบบไม่สุดนะต้องมี2ตัวในทีมนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะฮะเป็นตัวของน้องนี่เลยน้องคนนี้โมโมอิเป็นตัว2ดาวสายเจาะเกราะเหมือนกับตัวเมื่อกี้เป็นประเภทตรงกลาง middle นะตัวเมื่อกี้เป็นประเภท back ก็คือข้างหลังตัวของน้องโมโมอิเนี่ยเป็นตัวสาย
Okay.
damage นะฮะเป็น damage เลยที่ต่างจากไอตัวพี่เอ้ยไม่ใช่ต่างจากไอตัวน้องนะครับตัวนี้ตัวพี่ไอตัวนั้นตัวน้องนะฮะแล้วผมก็แนะนำว่าคนไหนที่จะปั้นตัวนี้จริงๆจังๆเนี่ยควรปั้นขึ้น3ดาวอย่างต่ำนะฮะเพราะว่ามี skill passive นี้เพิ่มโจมตีแล้วก็ถ้ามีตัวมิโดริอยู่ในทีมเนี่ยจะเพิ่มโจมตีเพิ่มเข้าไปจากเดิมด้วยนี่แหละนะครับนี่ก็เป็นโจมตีเป็นรูปทรงกรวยนะก็คือข้างหน้าเป็นตีหมู่ข้างหน้าแล้วก็ถ้ามีมิโดริอยู่ในทีมเนี่ยจะเพิ่มเผาไหม้ด้วยนะครับ ก็แน่นอนว่าวันนี้จารหมีจะพลาดได้ไงอ่ะน้องน่ารักขนาดนี้แต่ว่าเป็นโลลิใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด ถ้าดูไม่ผิดนี่คือเป็นโลลิใช่ไหม แต่ก็ไม่เป็นไรน้องเก่งผมให้อภัยได้นะฮะนี่น้องคนนี้แบบน่ารักจัดๆโอเคมาเดี๋ยวเรามาเปิดกาชากันดีกว่านะครับไปดูตู้กันว่าดู rate ก่อนสิว่ามีเท่าไหร่ นี่เลยโอ้โหน้องนี่คือโลลิจัดๆแล้วก็นี่เป็นแบบเป็นเกมด้วยเนาะเนี่ยดูดิน้องชอบเล่นเกมเนี่ย <laughs> น่ารักจัดๆต่อให้ผมแบบไม่ใช่สายโลลิคอนก็ชอบนะเนี่ยคือมองเนี่ย ไหนดูอัตรา rate สิ อัตรา rate เนี่ยคืออยู่ที่ 0.7% นะครับ3ดาวอะนะแล้ว2ดาวล่ะ2ดาวอยู่ที่ 3% นะฮะถือว่าเพิ่ม rate ค่อนข้างเยอะ นะครับ แล้วก็ใช้เพชร 1,200 เพชรในการเปิด1ตูมนะฮะ มานะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่าผมอยากได้อยากโดนแล้วนะครับแล้วก็คนไหนที่กำลังมาหาร้านเติมเกมที่ไว้ใจได้เนี่ยก็ต้องร้านนี้เลยทุกคน Junebiko Shop นะครับบริการเติมเงินเกมมือถือที่ไว้ใจได้นะฮะคนไหนที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นแพ็กเกจให้ดูนะฮะนี่เลย คนไหนที่สนใจนะครับก็คลิกใต้ลิงก์ข้างล่างเลยนะฮะเพราะว่าร้านนี้ถูกจริงแล้วก็แอดมินเป็นกันเองมากแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยแอดมินสวยมากนะฮะ <laughs> มานะครับทุกคนเรามาเปิดกาชากันดีกว่าตูมแรกนะครับหวังว่าจานหมีจะไม่เกลือนะฮะวันนี้ผมจะเปิด7ตูมเหมือนเดิมก็คือเลข7นำโชคเหมือนกับ Seven Knights หรือว่า Blue Archive part ก่อนๆมาครับผมตูมแรกขอเป็นน้องมิโดริกับโมโมอิมาก่อนนะฮะอย่างละตัวก็ได้คลิปนี้คือไม่ต้องการ2ตัวขอแค่ตัวเดียวก่อนยังไงล่ะครับเป็นสีฟ้านะฮะทุกคน
Okay.
เป็นสีฟ้าก็มีโอกาสเปลี่ยนสีเหมือนกันผมค่อนข้างเปลี่ยนบ่อยนะคลิปผมเนี่ยคือไม่ค่อยแบบมีสีชมพูออกมาตั้งแต่แรกนะครับคือเปลี่ยนเองทั้งนั้นนะฮะมาให้หัวใจน้องไปก่อนนะครับตาม step แรกยังไงแล้วขอ2ตัวไม่ใช่ขอ2ตัวขอ2ดาว ขอน้องโมโมอิหน่อยนะครับตอนนี้คือเรามีลุ้นทั้ง2 ตัวเลยนะฮะก็คือน้องโมโมอิกับน้องมิโดรินะครับ2 ดาวกับ 3ดาวนะมายังไงสิ2ดาวยังไงสิ
試練が怖いと苦難に負けそうな私が一緒に立ち向かってあげましょう。私が来ても
จะเป็นน้องโมโมอิหรือเปล่า
よかったのに。
ยังไงตัวไหนโอ้โหตัวเล็กเหมือนกันจุนโกะ
別に協力するつもりはないんだ。
นึกว่าเป็นน้องโมโมอินะฮะตัวเล็กเหมือนกัน
説明や解説が必要なら、
ยังไงฮะ
説明や解説が必要。
มาเปล่าโอ้โห
奥空あやねです。
นี่ก็ตัวเล็กเหมือนกันอายาเนะ
ただいまより先生、
เดี๋ยว
ごきげんよ
ขอหน่อยอยากตี raid boss สบายๆบ้าง
う。
นะฮะ
ミレニア
อีกตัวหนึ่งใช่ไหมเหลืออีกตัวหนึ่งนี่2 ดาว
時計番任務の延長です。
มาตัวนี้แหละยังไงโอ้โหเบิ้มจัด
使命感とは思う。
มันจ้าซะเหลือเกิน
ซูเบอร์กิโอ้โห ตูมแรกก็เกลือเกลือแบบไม่มีอีโก้ยับยับมาครับผมตูมที่ 2นะฮะทุกคนไปครับตูมที่2ไป
これからよろしくね。
ขอสีชมพูขอ3ดาวก่อนขอ3ดาวก่อน2ดาวมันง่ายขอ3ดาว นั่นแหละนั่นแหละครับสีชมพูมาแล้ว สีชมพูมาแล้วก็ต้องบอกว่ามิโดรินะฮะมิ โด ริ นะครับไปดิครับ กี่ตัวตัวเดียวได้2ดาว
これからすっごく面白い物語が始まるよ。
นั่นแหละโมโมอิมาแล้ว เรียบร้อยนะครับจะบอกนะว่าตูมที่เท่าไหร่ตูมที่2มาเลย เฮ้ยจานจะเทพไปหรือเปล่า
南山学園。
ตัวที่2 ตัวที่ 3อาซึนะ
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃ
ซอร์ดอาร์ตออนไลน์ตัวที่
う。
4ฮารุกะตัวที่5 โอเค
私がごきげんよう。あ、
ยาวๆนะพีหน้านะฮะตัวนี้แหละ3ดาวขอหน่อยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ย
うちの
ฮะ ฮะ โอ้
Hello, motherfucker.
โห น้องโฮชิโนะมาเฉย
適当にやろうよ。ゆとり。
คือน้องเนี่ยถามว่าดีไหมมันก็ดีนะแต่ว่า striker ผมพอแล้วนะครับแต่ว่าได้มาก็ดีโอเคนะฮะตัวซ้ำหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วด้วย
説明や解説が必要なら、私。
น่าจะไม่ใช่นะยังไงโอ้โห
怒ってない、誤解しないでね。
คาโยโกะ อีกตัวหนึ่งหรือเปล่านะ2ดาวใช่ไหมนี่แหละอีกตัวขอซ้ำขอซ้ำขอซ้ำ
怒ってないから、
ซ้ำจริงคาโยโกะซ้ำ
誤解しないでね。
<laughs> เป็นตัวใหม่ด้วยนะ
顔が怖いってよく言われるんだ。
โอเคโอเคถือว่าใช้ได้ตูมที่3นะครับไป ขอสีชมพูก่อนอีกครั้งหนึ่งขอสีชมพูสีชมพูเรียบร้อยเรียบร้อยเงียบกิ๊บเราก็ บอกว่า I love you ไงคือ มันไม่ได้หรอกนะ I love you ไป I love you ขอตัวใหม่2ดาวขอตัวใหม่ตอนนี้ผม
説明や解説は
อยากจะข้ามเลยแล้วกันเดี๋ยวผมกดข้ามเลยแล้วกันนะฮะอ่ะตัวใหม่ฮึบโอ้
本の中の物語のように私たちの物語が
นี่คือเปิดตอนเซิร์ฟเปิด map เลยนะเนี่ย
始まります。
ที่ผมอัดคลิปเนี่ยคือบ่าย 3ของวันที่14นะฮะคือเพิ่งเปิดแล้วก็มาอัดเลยคืออย่าบอกนะว่า rate ตอนเริ่มเนี่ยมันจะเกลือเสมอไม่ใช่นะตุ่มที่4นะครับไป ขอหน่อยขอน้องหน่อยได้ไหมได้ไหมล่ะโอ้โห ตุ่มที่4ก็ยังเงียบอยู่ เฮ้ยเพื่อนผมอยากลง raid boss สบายสบายบ้างอ่ะ2ดาวอ่ะมาตัวใหม่มาขอตัวใหม่ น่าจะเกลือนะดูทรง
あ、
skip
うちの言葉の方がより自然かもです。
เรียบร้อยโอ้ ไม่ได้แล้วอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะฮะผมต้อง
はじめまして。
ออกแล้วเข้าใหม่เราต้องไปลูบหัวของน้องคนนี้สักแบบสักหนึ่งทีอ่ะตูมที่5ไปมา สีชมพูยังไงล่ะ เกลือไหมเล่า เรียบร้อยเปลี่ยนสีไม่เปลี่ยนสีด้วยโอ้ my god อย่าบอกนะว่าจานหมีจะเกลือนะจานไม่เอานะ
小さいからってなめないで。自警団任務の延長ですね。
เฮ้ยเพื่อน
ご主人様と一緒に
อาซึนะ Sword Art Online มาขอน้อง2ดาวก็ได้น้องโมโมอิอะขอได้ไหม
うちの言葉。
ผมจะปั้น3ดาวไง นี่แหละ 1 ตัวแล้วนะครับรู้สึกต้องการ 4ตัวปะ
これからすっごく面白い物語が始まるよ。
ในการขึ้น3ดาวอะใช่ไหมอ่ะนะครับได้มาตัวแรกแล้วตัวที่ 2จะมาหรือเปล่า
物語の。
น้องคนนี้คาโยโกะนี่คือมาบ่อยจัดอะ
怒ってないから誤解しないでね、先生。
คือแบบอยากจะมาอยู่กับพี่มากใช่ไหม
夢かと思った。
โอ้โห ซูเปอร์
今
โอ้โหตุมตุม
からよろしくね。
โอ้โหอย่างชอบเลยเว้ยเรียบร้อย มาตูมที่5ก็เกลืออยู่นะตูมที่6นะ น้องมิโดรินะจะมาก็มาให้พี่สมใจอยากหน่อยเร็วโอ้ อะไรกันครับเนี่ยอย่าบอกนะว่าจานหมีจะไม่มีตัวตีเลดบอสนะจาน
の中の物語の小さいからって舐めないで。
เฮ้ย รัวๆนะครับตอนนี้ผมกดรัวๆเลยผมไม่สนใจอะไรแล้วผมกดรัวๆเลย
ビギナ学園中怪我をされた方はいらっしゃいます。
ไป 2ดาวขอเป็นตัวนั้นแล้วกันโมโมอิแล้วกันนะฮะ
ごきげんよう。ご主人様と一緒に、
เพราะว่าอยากปั้นขึ้น3 ดาวไงแต่ว่า
ご主人様と一緒に
มันมีตัวเดียวมันก็ไม่ได้อยู่อ่ะมันก็ต้องมี2 ตัวเนาะในทีมเอาละ
楽しい一日を始めちゃおう。
คิดหนักแล้ว
小さい子。
แย่แล้วล่ะจาน
お祭り運営委員会の
สักหนึ่งทีอ่ะ
静子です。
<laughs> ชิซุโกะ
これからよろしくお願いしますね。
ไปอยู่ในตู้นี้ด้วยเหรอ
正義実現委員会、
โอ้โห อาซูมิ
羽川蓮美
แต่ละตัวที่ออกมานี่คือ
先生の指示をお待ちしております。
อย่างชอบตูมที่6ก็ยับยับไปครับผมจานนี่แหละนี่คือชี้ชะตาตูมที่7แบบเบิ่ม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 ของจริง เฮ้ยเพื่อน เพื่อนต้องให้ผมแล้วนะผมขาดแค่เนี่ยน้องมิโดริ3ดาวแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะผมขอแค่ตัวเดียวนะครับตูมที่7เลข7นำโชค7บาป7ตูม
Yeah, boy.
7K2 7ทุกอย่าง7ยับไปครับผม มาขอ3ดาวฮึบ
Surprise, motherfucker.
อ้าวไม่นะ มาดิ โอ้
กูผิดอะไรเนี่ย
อะไรกันครับเนี่ย เอาละไม่ไหวแล้วนะจานมาอีกสักตูมแล้วกันขออีกสักตูมไปครับผมขออีกสักตูมนะฮะนี่คือหมดตูดแล้วนะตูมที่8ไปดิครับอย่าไปยอมแพ้7ตูมไม่มีอยู่จริงคลิปเนี้ยยังไงล่ะโอ้โหโอ้ ไม่เปลี่ยนสีด้วยอย่างชอบเลย skip <laughs> ทำไมน้องไม่เอาน้องของน้องมาด้วยล่ะ มิโดริทำไมไม่เอามาบ้างล่ะ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหเกลือต้องไปหาเพชรมาเปิดแล้วมั้งเนี่ยจาน เรียบร้อยนะฮะวันนี้ <laughs> โอ้โหผมนี่อึ้งเลยยงเกลือยับยับไปนะจานหมีเกลือยับยับโอเคทุกคนคลิปในวันนี้ก็เบิ่มเบิ่มของจริงนะฮะเกลือเบิ่มเบิ่ม คือถ้ามีน้องโมโมอิเนี่ยต่อให้ปั้นขึ้น3ดาว4ดาว5ดาวแต่ว่าถ้าไม่มีน้องมิโดริเนี่ยมันก็เล่นไม่ได้อยู่ดีอ่ะคือแบบมันไม่สุดอ่ะตัวมันไม่สุดนะฮะถ้ามีน้องมิโดริแล้วก็น้องโมโมอิอยู่ในทีมเนี่ยต่อให้เป็นทีม2ก็ได้ตอนลงด่านอย่างเงี้ยมันก็ combo กันได้ไงทีมนั้นอ่ะก็เล่นง่ายนะครับโอ้โหแต่ว่าไม่ได้ไงจาน นะฮะโอเคไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไรเราลืมไปเดี๋ยวเราไปเก็บเพชรมาเปิดต่อนะฮะโอเคคลิปในวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับคนไหนที่ไม่เกลือนะครับหรือว่าเกลือเนี่ยก็มาพูดใต้ล่างคลิปได้นะฮะว่าเอ้ยจานผมเกลือผมไม่เกลือเนี่ยก็มาบอกกันใต้ล่างคลิปได้นะฮะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามไปด้วยนะส่วนในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีผม
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。